อยากมีเตียงพับได้มาเพิ่มความสบายไหม ที่ไม่ว่าจะนั่ง จะนอนก็สบายในทุกช่วงเวลาของการพักผ่อน กับนี่เลย ULTRA BED เตียงพับได้ สี่ ขา สี่ ระดับ จัดเต็มความฟินด้วยหมอนรองคอ เลื่อนปรับระดับให้รองรับศีรษะของคุณได้ตามต้องการ เตียงมีขนาดกว้าง ที่มาพร้อมกับเบาะรองนอน เพิ่มความนุ่มให้คุณนอนสบายมากขึ้น และพิเศษกับกระเป๋าด้านข้าง ให้คุณใส่เก็บของได้อย่างสะดวก ULTRA BED เตียงพับได้ สามารถปรับระดับพนักพิงได้ตามการใช้งานถึง สี่ ระดับ เอนหลังอ่านหนังสือ นั่งเล่น ๆ เพลิน ๆ นอนดูทีวี หรืองีบหลับยามบ่ายก็สบายสุด ๆ โครงสร้างที่ออกแบบมา สี่ ขา เพื่อให้รองรับน้ำหนักได้อย่างสมดุล จะนั่งจะนอนก็ไม่กระดก เนื้อผ้าถักทอด้วยความแน่นแต่ยืดหยุ่น รองรับทุกสรีระของคุณ และยังระบายอากาศได้อย่างดี แถมทำความสะอาดง่ายแค่เช็ดเท่านั้น ULTRA BED เตียงพับได้ สี่ ขา สี่ ระดับ พับเก็บง่ายไม่เปลืองพื้นที่ เคลื่อนย้ายก็สะดวก พกพาไปข้างนอกก็ได้ มาเติมเต็มช่วงเวลาการพักผ่อนของคุณให้สบาย กับโปรโมชั่นดีๆ ที่ ยี่สิบเก้า Shopping จัดให้วันนี้ ULTRA BED เตียงพับได้ สี่ ขา สี่ ระดับ หนึ่ง ตัว พร้อมหมอนรองคอ กระเป๋าข้าง และเบาะรองนอน พิเศษสุด ยี่สิบเก้า Shopping ให้เพิ่มไปอีกกับโต๊ะสนามพับได้ หนึ่ง ชุด จากปกติ สามพันแปดร้อยแปดสิบ บาท แต่เราให้คุณเป็นเจ้าของเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท จะนั่งก็ดี จะนอนก็สบาย ULTRA BED เตียงนอนพับได้ที่ทุกบ้านต้องมี โทรเลย ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก หก ยี่สิบเก้า ช้อปปิ้งช็อปสนุกถูกใจได้ชัวร์